นี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตของเรามีโอกาสทำการไลฟ์สด สนทนาธรรมะยุคใหม่ยุคพระศรีอริยะเมตไตรโยโพธิญาณ โดยมีพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยเป็นผู้ชี้ทางแสงสว่างแห่งขุมทรัพย์ทางปัญญาให้ ในคำถามที่ว่าทำอย่างไรมนุษย์จึงจะหมดหนี้กรรมในปัจจุบันเจ้าค่ะ
ก็ให้มนุษย์เข้าถึงศีลถึงธรรมเข้าหาศีลหาธรรมเข้าหาพระธรรมคำสอน ของพระศรีอริยะเมตไตรในศูนย์ปฏิบัติธรรม ดงชมพูเทพนิมิต ดงชมพูเทพนิมิตนี่เป็นสิ่งที่มันสถานที่มาตัดกรรมให้ตน ถ้าใครมาตัดกรรมในตอนนี้อย่างนี้เข้ามารวมฤทธิ์เข้ามาอยู่มาอาศัยมารวมฤทธิ์กัน มันจะตัดกรรมให้ตนได้ก็บอกเรานี่คือคือว่าตัดกรรมได้มันตัดแบบนี้ตัดไปช่วยทำ พอมนุษย์มันทุกวันเนี่ยมันขาดศีลมันขาดธรรมตัวนี้แหละมันจึงตัดกรรมให้ตนไม่ได้ก็ไม่รู้ที่ไปไม่รู้ที่มา พระธรรมคำสอนของพระศรีอริยเมตไตรก็ประกาศสัจธรรมบอกมามันมันโดนนานแล้ว ก็บอกให้พวกท่านทั้งหลายจะต้องเข้าหาศีลหาธรรมคำสอนเป็นที่พึ่ง เข้าหาพระธรรมเป็นที่พึ่งเข้าหาคำสอนของพระศรีอริยเมตไตร พวกเราได้ยินไหม นี่นะ มันเป็นอย่างนี้นะ
แล้วจะกราบเรียนถามที่ว่าทางญาติโยมเรียนถามมาว่า เหตุใดพระคุณเจ้าจึงบอกว่าหนี้สินเป็นหนี้กรรมของมวลมนุษย์ที่จะต้องแก้ไขเจ้าคะ
ก็คือเขาไปสร้างกรรมเอาไว้สร้างกรรมก็จิตเขาจะ หนี้สินตัวนี้มันผูกจิตมันผูกใจของมนุษย์หนี้สินตัวนี้มันเป็นนรกไฟเดือดมันมาผูกจิตใจเอาไว้ มนุษย์ก็ไม่สามารถที่ว่าหลุดรอดจะไปสวรรค์ไปนิพพานหรือไม่คือคล้ายว่าคือมันตกนรกอ่ะมันไม่ใช่เป็นบุญมันเป็นบุญไม่ได้มันเป็นนรกอยู่ ถ้าตราบใดเขาผูกหนี้ผูกสินผูกกรรมผูกเวรอยู่แบบนี้นี่เขาก็ตกนรกทั้งเป็น แต่ทีนี้เราจะทำลายนรกให้ตนก็คือตนต้องทำลายนรกให้ตนทีนี้เรารับคำสอนของพระศรีอริยเมตไตรสอนพวกท่านทั้งหลายบอกท่านทั้งหลายเข้ามาหาพระธรรมเป็นที่พึ่งมาเอาคำสอนเป็นที่พึ่งเอาคำสอนของพระศรีอริยเมตไตรในศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตตัวนี้ให้เขามาพึ่งตัวนี้เข้ามาอาศัยตัวนี้ เขาจะพ้นโทษเขาจะพ้นทุกข์เขาจะพ้นจากหม้อนรกในปัจจุบันเพราะจะทำลายนรกให้ตนก็คือตนต้องเข้ามาทำลายนรกให้ตนตนต้องเข้ามาปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระศรีอริยะเมตไตรมันเป็นอย่างนี้นะ ให้ให้พากันเข้าใจนะเปิดหูเปิดตาพวกท่านแล้วนี้
แล้วแล้วทำไมอ่ะ ที่ที่อื่นไม่มีธรรมเหรอเจ้าคะถึงต้องบอกว่าเข้ามารวมพลังกันที่มาแก้กรรมอยู่ที่นี่ศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตนะเจ้าค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องอย่างนี้ไม่มีไม่มีพวกเราก็ต้องรู้กัน ให้ปัญญาพวกเราไปหมดแล้วว่ามันมีหรือไม่มี ก็บอกแล้วว่าพระสงฆ์มันไม่มีแล้วมันหมดแล้วอ่ะ
อืม
ก็มีแค่นี้มันก็พอที่จะรู้แล้วมันหมด ถ้าทำภาษีออกแบบไหนคือแบบนั้น แต่ถ้านี่ทำภาษีออกไปแล้วมันก็ มันก็หมดแล้วทีเนี่ยภาษีออกไปแล้วมันก็หมดแล้วที ก็บอกแล้วภาษีมันล้างหมดทิ้งหมดแล้วอันไหนไม่เป็นธรรมล้างมันทิ้งหมดแล้วอย่างเงี้ย ในเมื่อเรารู้แล้วว่าทำภาษีออกไปแบบไหนทีนี้มันจะล้างทิ้งหมดแล้วก็ถูกล้างแล้วก็มันก็ไปมีที่ไหนล่ะมันไม่มี อ่าทำในยุคก่อนมันไม่มีมันหมด อ่าวิดอกวินัยพวกนี้ไม่ต้องใช้แล้วมันหมด ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมดแล้วจากนี้นะนะ นะ
สิ่งสิ่งที่ที่กำหนดให้ว่าที่อื่นมันหมดนั้นคืออะไรเจ้าค่ะ
ว่าไงนะ
ที่ที่บอกว่าที่อื่นวัดอื่นสถานธรรมที่อื่นมันหมดแล้วไม่มีไม่มีศีลไม่มีธรรมอะไรเป็นตัวชี้วัดเจ้าคะ
ก็ตัวชี้วัดก็ตัวหลวงพ่อล้างออกไปเนี่ย หนึ่งหลวงพ่อไม่ให้เอาวินัยอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็ต้องเอาไม่ได้แล้วทำไมให้เอาวินัยให้เอาศีลเอาธรรมอ่ะเอาตัวศีลเป็นวินัยแทนวินัยแล้วอ่ะ มนุษย์มันขาดศีล มันมีแต่วินัยทีนี้มันโปรดสัตว์ไม่ได้มันเอาสัตว์ไม่ได้มีแต่วินัยอ่ะ มันไปสอนกันแต่เรื่องของวินัยเห็นไหม แต่ทีนี้มันขาดตัวแรกขาดตัวศีลนี่นี่คือตัวตายนี่ตัวนรก นรกสวรรค์มันอยู่กับศีลไม่ใช่อยู่กับวินัย ก็จึงบอกพวกท่านทั้งหลายไปอย่างนี้แล้วว่ามันเสื่อมแล้วมันหมดแล้ว อ่านั่นคือตัวเสื่อมของวินัยฟังธรรมแล้วก็ต้องให้รู้เรื่อง รู้ว่าหลวงพ่อให้ทำไปแบบไหนบ้าง ถ้าแบบไหนคือแบบนั้นตัวเป็นตัวตายมันอยู่ตรงนี้ตัวจริงตัวปลอมมันอยู่ตรงนี้อยู่ในคำสอนของพระศรีอริยะเมตไตรทั้งหมดทั้งปวงแล้วจากนี้นะนะ
ถ้าถ้าพระสงฆ์ทั้งหลายไปติดอยู่ในวินัยเนี่ยเขาจะเขาจะ โปรดสัตว์มนุษย์ไม่ได้อย่างนี้เหรอเจ้าค่ะ
ก็มันเสื่อมแล้วมันเสื่อมแล้วไม่ขังแล้วมันเสื่อมแล้วคำว่าเสื่อมคำว่ามันไม่ขังก็มันจะขังในธรรมพระศรีมันมีธรรมตัวเดียวมาข้ามโลกมาช่วยโลกมาทำให้โลกมันขัง
เสื่อม
ตัวนี้คือตัวขังตัวนั้นคือมันไม่ขังไม่ดังแล้ว มันเสื่อมแล้วมันคลายออกหมดแล้วตัวนั้นอ่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วหลวงพ่อก็บอกไปแล้ว ตัวนั้นมันมันทำอะไรก็ไม่มีบาปแล้วพอมันหมดแล้ว มันมีแต่บุญถ้าทำลายตัวนั้นได้ก็มีแต่บุญอย่างเงี้ย
อืม
ก็เพราะว่าเขาเชื่อในธรรมคำสอนพระศรีอริยเมตไตรเชื่อคำสอน เออให้เอาพระธรรมคำสอนทดแค่นี้ก็พอ พระศรีจะคงไว้แต่ธรรมพระศรีจะคงไว้แต่คำสอนพระศรีจะให้ได้แต่คำสอนแต่พระธรรมคำสอน เนี่ยแหละให้จอมเจ้าปัญญาให้ปัญญาพวกท่านทั้งหลาย ยึดปัญญาในยุคของพระศรีอริยเมตไตรถือปัญญาในศรีของศรีอริยเมตไตรเนี่ยที่บรรลุธรรมมาได้แล้วพวกเราจะบรรลุธรรมได้เพราะถือธรรมตามพระศรีอริยเมตไตรอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้
ทำทำพระศรีอริยเมตไตรเหตุที่สามารถล้างกรรมให้มวลมนุษย์ได้ก็คือ
ก็ให้ทำตามไงถ้าใครไม่ทำตามมันล้างไม่ได้นะ
ต้องปฏิบัติตาม
ถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามเขาล้างไม่ได้ ตัวที่สอนชี้ออกไปเนี่ยก็บอกพวกท่านทั้งหลายเนี่ยคือให้ทำตาม มันจะขังเพราะเราทำตามมันจะได้บุญเพราะเราทำตามมันจะมีบุญเพราะเราทำตาม เราจะล้างกรรมให้ตนได้ก็เพราะตนมาทำตาม ตอนนี้มันจึงละกรรมละเวรได้อย่างนี้นะนะถ้าตนไปอยู่เฉยๆไปนอนอยู่ในบ้านเฉยๆมันมีประโยชน์อะไรล่ะเจ๊ มันไม่ได้มาล้างกรรมให้ตนเลยแหละในตัวนั้นน่ะ ความเชื่อความศรัทธามันก็อยู่แค่นั้นมันไม่ได้ไปไม่ได้มา ความเชื่อศรัทธาต้องมาฝากตรงนี้มา มาใช้ตรงนี้มาใช้กรรมตรงนี้ มาบอกตรงนี้มาปฏิบัติตรงนี้มาประพฤติกรรมตรงนี้ นะมันจะใช้กรรมให้ตนได้อย่างนี้นะนะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นี่เป็นบ่อเกิดแห่งสัตว์โลก บ่อเกิดแห่งสัตว์โลกก็ความหมายว่ามันจะเกิดทรัพย์มันจะเกิดสมบัติมันจะเกิดให้เราพ้นโทษเกิดให้เราพ้นทุกข์มันจะเกิดได้ก็มารวมตัวกันอยู่ในศูนย์ปฏิบัติธรรมลงชมพูเทพนิมิตแห่งเดียวนี่เท่านั้นพวกท่านจะได้พ้นโทษพวกท่านจะได้พ้นทุกข์ถ้าพวกท่านฝ่าฝืนถ้าพวกท่านไม่มาเนี่ยบ้านเมืองของเราพวกเราก็จะเดือดร้อนมันจะลงนรกทั้งเป็นนรกจะเดือดร้อน มันจะหนักขึ้นหนักขึ้นอย่างนี้นะนะมันจะไม่ลดลาขวาศอกมันจะไม่ลดของพวกที่ว่ารถยังชนคนคนตายอยู่มันยังโดดเดี๋ยวตายแล้วมันจะทำอะไรตายอยู่มันจะตายแบบนั้นอ่ะมันจะฆ่ากันตายตัดคอกันทิ้งอยู่แบบนั้น อ่ามันจะไม่พ้นโทษมันจะไม่พ้นโทษต้องให้รีบเข้ามาพึ่งศีลพึ่งธรรมพึ่งคำสอนที่พระศรีอริยเมตไตรบอกพวกท่านทั้งหลายไว้ก่อนๆนี่แล้วก็บอกไว้หมดแล้ว ข้อที่ให้ถือปฏิบัติถือแบบไหนก็บอกพวกท่านทั้งหมดแล้วแต่มันยังฝ่าฝืน มันยังไปถือเอาวัตถุอยู่อย่างนี้แหละนะ
แสดงว่าที่นี่จะเป็น จะเป็นศูนย์รวมศูนย์รวมจิตใจของมวลมนุษย์ที่ศึกที่ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม เท่านั้น คือเขาที่เขาจะเข้ามาที่นี่ได้นั้นจะหมายถึงว่า บุคคลไหนที่ฝักใฝ่
เชื่อและศรัทธาไง
ฝักใฝ่ในธรรมะ
ฝักใฝ่ก็เชื่อแล้วเออ
แสวงหาธรรมก็ต้องเข้ามาที่นี่เท่านั้นถึงจะมีธรรมให้เราได้ศึกษา
ก็นั่นแหละเขาจึงจะได้ คือเราวางผลบุญไว้ตรงนี้หมดแล้วนะใครอยากได้เข้ามาเอาเนี่ย แต่ตอนนี้มันจะมันมันมันแสดงมันมันพูดมันมีความอยากมันรู้อยู่เฉยๆอ่ะแต่รู้แล้วมันไม่เข้ามาเอาอ่ะ เราบอกไว้ทุกวันทุกวันถ้ารู้แล้วไม่เข้ามาเอาอย่างนี้มันก็อยู่อย่างนั้นมันจะไปไหนล่ะ มันไปนอนนอนพึ่งนกพึ่งกาอยู่ตรงนั้น เห็นไหม มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะพระธรรมธรรมบอกให้เข้าพึ่งพระศีลพึ่งศีลพึ่งธรรม พวกท่านจะไปรอดแต่แค่นี้ก็ฟังก็พอรู้เรื่องแล้วจะรอดจากบ่วงกรรมรอดจากนี่ศีลนี่กรรมนี่เวรนี่อะไรมันจะรอด ถ้าเราเข้าพึ่งพระธรรมมันจะรอดแต่ถ้าพวกเราไม่ยอมเข้าพึ่งพระธรรมมันจะรอดได้ที่ไหนมันเป็นนรกอ่ะก็บอกนรกทุกท่านแล้ว ว่าตรงนี้มันเป็นนรกอย่างนี้นะ
ที่คนส่วนมากไม่ไม่ไม่เข้าหาศีลหาธรรมก็จะไปหาโชคหาลาภกับพวกวัตถุทั้งหลายนี่แหละเจ้าค่ะไม่มีความเชื่อมั่นว่าธรรมะนั้นจะช่วยตนได้ คิดว่าถ้าไปขอกับเหล็กกับหินกับปูนกับทรายกับพี่สางนางไม้เหล่านั้นจะช่วยตนได้อย่างเงี้ยย่อ
ก็ก็บอกเขาไปหมดแล้วเสียระยะไม่ใจบอกเขาไปหมดแล้วอย่าไปพึ่งตรงนั้น พึ่งมันไม่มีอะไรแล้วมันหมดแล้วมันเสื่อมมันมันเสื่อมสูญไปหมดแล้วเพราะทำภาษีลุกขึ้นมาที่ทางบอกพวกท่านทั้งหลายตอนนั้นมันเสื่อมมันก็เสื่อมไปตามธรรมภาษี
พึ่งไม่ได้
บอกพวกชาวโลกแบบไหนก็ไปตามนั้น และเราเราไปยึดไม่ได้แล้วให้ยึดเอาคำสอนของภาษีทีนี้ ภาษีชี้ให้ทางให้พวกเราแบบไหนพวกเราต้องต้องเดินตามอย่างเงี้ย พวกเราจะได้บรรลุอันนี้นะนะ เพราะตัวที่เขาจะบรรลุได้ก็เพราะว่าเขาเชื่อเขาศรัทธา ถ้าคนเชื่อคนศรัทธาคนทำตามเรานี่แหละตัวบรรลุ เขาจะได้บรรลุธรรมพระศรีอริยเมตไตรเพราะกลับมาเชื่อกลับมาศรัทธาเขาอยากเขาวิกลับได้แล้ว เขาวิกลับตัวตนของเขาได้แล้วอย่างนี้นะนะ
หันหันมาเชื่อในธรรม
นั่นแหละก็หันมาเชื่อที่พระศรีอริยเมตไตรบอกไปเชื่อไอ้ศรัทธาอย่างเนี้ย
คำสอน เชื่อในธรรมคำสอน อ่าเรารู้แล้วว่าเราไปพึ่งวัตถุเราไปพึ่งนานแล้วหลายร้อยปีแล้วเราก็ยังพึ่งไม่ได้
อ่า
ไม่ได้
อ่าเราพอที่จะบรรลุได้แล้ว
คือมัน มันมันฟังธรรมมันก็ไม่รู้เรื่อง ฟังธรรมก็ไม่รู้เรื่องกัน ถ้าฟังธรรมมันรู้เรื่องมันเข้ามามันเต็มไปหมดแล้วในศูนย์เราอ่ะ
พอที่จะรู้
เห็นไหมมันฟังยังไม่รู้เรื่องไม่ยอมฟังด้วย มันก็เลยไปไม่ไปกันไม่ได้เอากันไม่ได้ช่วยกันไม่ได้ถ้าเขาไม่เข้ามาพึ่งศีลพึ่งธรรมมันจะช่วยกันไม่ได้ก็บอกตั้งแต่เบื้องต้นแล้วบอกว่ามันจะพึ่งกันไม่ได้นะลูกนะ ให้ลูกต้องเข้ามาซะ ก็มาถึงศีลถึงธรรมมารับเอาศีลเอาธรรมแล้วนำไปปฏิบัติให้มีความเชื่อมีศรัทธานะลูกนะ ลูกจะได้พ้นโทษลูกจะได้พ้นทุกข์ไปพากันเข้ามาลูกนะ หวานแล้วมันเต็มแล้วมันหวานมันเต็มแล้วเออไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
<laughs> เจ้าค่ะ
อ้าวเว้าเว้าดีก็ว่าหาย
อืม
<laughs> พอโสดาด้วย
ใจบ่โสดา
<laughs> ใจบ่โสดาด้วยเว้าดีก็ว่าหาย
ใจบ่ ดาดาด้วย
เว้าอ้อยก็ว่าด่า <laughs>
ท่านไหนมีคำถาม สงสัย ในยุคพระศรีอริยเมตไตรไหมคะ
เอาเอาเอาไว้วันละแค่นี้นะ
อ่า
สาธุเจ้าค่
เหนื่อยแล้วเหนื่อย
สาธุเจ้าค่ะในโอกาสนี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตของเรายุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก็จะมาเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของมวลมนุษย์ทั้งหลายให้เกิดปัญญาญาณเข้าถึงยุคพระศรีอริยะเมตโยโพธิญาณอย่างเร็วไวนะเจ้าค่ะติดตามรับชมรับฟังได้ทางช่อง
ะ
YouTube หลวงพ่อสุวรรณอนาลโยและทางเพจศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตในวันนี้ขอกราบอนุโมทนาสาธุทุกคนทุกท่านเจ้าค่ะสาธุสาธุ